บรรยากาศกลางทุ่งนาทุกคน บรรยากาศหน้าแล้งก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง สบายดี สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สวัสดีตอนสายๆ มื้อนี้ก็เป็นมื้ออากาศร้อนแฮงพี่น้อง แดดแหมเปรี้ยงๆ ทีมแม่ๆก็เลยพากันลงมาขอดสางพี่น้อง น้ำสางกลางทุ่งนาของเฮานี่แหละ เพราะว่าแต่ละปีต้องได้ขอดไว้กินพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ก้นไว้แล้ว ยามนาน่ะบ่ค่อยได้กินดอก กินแต่ช่วงหน้านี่ไปเดือน 4 เดือน 5 ไปพี่น้อง จนฮอดเดือน 6 พอฝนตกใหม่ก็หยุดกิน ทีมแม่ๆพากันลงมาขอดน้ำสาง น้ำสางกลางทุ่งทุกคน น้ำสางเฮ็ดเองกับมือ ก้นเองพร้อมอีก ปาดโธ่ น้ำแดงจึ่งขึ่งอยู่ บ่แม่นมันนั่นนะผู้บ่
ถ้าเครื่องบ่มาจักเทื่อเฮ้ยเนาะ
ถ้าเครื่องบ่มาจักเทื่อเลยได้อันนั้นบ่
สางว่าแต่น้ำมันน้อยนี่แล้ว
ได้ตักแทะ ตักเอา ตักถ่า
เขาว่าเอาเครื่องบ่ น้ำน้อยเดียวว่ามาปะเต็มสางก็รอดอยู่เลย
ไผว่าน้ำมันน้อยนะ
ห้วย บ่ได้มาส่องสาง
เฮาส่องเบิ่งบ่หันนะ จนว่า
คือสางไผก็เบิดก็คือว่ามันน้อยลงเลย
ปาดพี่น้อง
เออ บ่สางนี่บ่น้อย
คน
เหยาะพวกเลยนะ
ดูดนี่ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงพุ้นได้เนี่ย บ่ฮอดแล้วเนาะ ครึ่งชั่วโมงก็จักอันนั้น น้ำแดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้ำในนี่นะยังหลายแฮง แต่ว่าน้ำหนองนะแห้งหมดแล้ว มาหามว่าซั่น เครื่องมาแล้วพี่น้อง เครื่องจักรมาแล้ว จักว่ามีปลาบ่จักในน้ำสาง เอาเครื่องลงมาดูดพี่น้อง ใส่เครื่องสูบเอา นี่จักทันใจ ตักถ่านะจนสิครึ่งแล้ว <laughs> เพื่อเครื่องลงมาน่ะพี่น้องเอ้ย
นี่แล้วให้เอาไม้อัดคือว่าบ่ได้ตอกไว้ เออ นั่นหันแล้ว คัดไว้ซื่อๆ เออ นั่นแล้ว มันจังบ่สั่น
อ๋อ จงป่องไว้อีกพี่น้อง ใส่อันน่ะ สิใส่เครื่องสูบเอา จากทันใจเอาแบบไวๆโลด
โอ้ย น้ำบักหลายเต็มปลออยู่
โอ้ สิใส่สายเห็นยัง เอามาแต่เครื่องมันน่ะ ดูดออกโลด
เออ บ่ต้องใส่สายมันดอก เอาลงมา
บ่ต้องเอามาสายมันน่ะ
ลงมาเพื่อที่
ที่สามเลยนะ
เอาลงมายังสวัสดิ์ตักสิเคิ่งเลย
มันตักบ่ไหว เมื่อยแล้ว
พอแล้วเอาลงมานะ
ใส่เครื่องดูดเอามันจะทันใจ
ลงมาแล้วมานั่งเฝ้าอีก
เอาลงมาแล้วนะนั่งเฝ้า
แต่ว่าขอดไว้ให้มันออกบ่อใหม่พี่น้อง
เอาคือเนาะ
ช่วงนี้น้ำสางคนกำลังตักหลาย น้ำสางในบ้านน่ะก็จนเบิดแล้ว เขาเจ้าบ่ได้ขอด ในนี่ก็ว่าแต่เขาฮู้ก็พี่น้องเอ้ย คันฮู้ว่าขอดแล้วเขาเจ้าก็มาตักคือกัน
คุ้งแล้วก่อน มันคุ้งอันจะ
หลายคนก็กินน้ำอนามัยพี่น้อง แต่ว่าส่วนน้อยดอก แต่ว่าหลายบ้านก็ แถวบ้านเฮาส่วนหลายเขาเจ้าก็ บ้านน้อยทางเฮาก็เคยกินอันนี้พี่น้อง เคยกินน้ำสาง
คือบ่ไหลคือสางบ่ คือเขาบ่
บ่เข้าดอก ปิ้นปากลงทางพี้ ตั้งจักรพี่น้อง เอาสองคน แต่ว่าโรงงานน้ำก็เขาเจ้าก็เลาะส่งคู่มื้อแหละพี่น้อง แต่ว่ามันบ่แซ่บคือน้ำสาง ผู้เฒ่าเฮาทางนี้บัดมักกินน้ำสางพี่น้อง
เขาว่ามันบ่
มันแซ่บต่างกันว่าซั่น
บ่
สายมันน่ะบ่ต้องใช้ดอก เป่งออกโลด
อย่ามันไปทางนั้นแหละ
เอาลงไฮ่นาเลยโลด
เบิ่งเงิน
แต่ว่าน้ำหนองน่ะแห้งแต่เสียแล้วพี่น้อง แต่แล้วเขาพุ้น พากันลงมาเอาปลา แต่ว่าอยู่ในน้ำสางนี่เจ้ามีปลาบ่จัก
เอ้ย งูปอดหัวปลอดปลอด
ใส่หอย เอาขึ้นแล้วตัวนึงมันก็มาเอาทางมาทางนั้นไป
บ่ อันนี้
โอ้ย เส้นเดียวนะก็พอแล้ว หายโลด หายโลด มันจะทันใจ
สตาร์ท
เน่ เน่
หันแฮงๆ ติล่ะ
เน่ ออกมาแล้ว เบิดแล้ว เน่ บ่ได้จับหอย
แต่ว่าก่อนสิจูบก็ต้องได้อันนั้นก่อนนะพี่น้อง กรอกน้ำก่อน
เองมาเลี้ยวเบิ่งอะไรคือมันง่อยมาก ว่าพ่อลูกจะหลอก
ใส่น้ำอ้อยเอา จักรคู่มื้อนี่ทันสมัยแล้ว บ่คือใส่รถไถตะกี้ ตะกี้นี่ โอ้ย เพนพู้นแหล้ว ตกกะก็ คันบ่เฮ็ดแต่เช้า เนี่ย เพื่อสิเอารถไถลงไปตั้ง สีดวงบ่ดีแน่ รถไถตกหนองซ้ำอีก
เอาอะไรมาซะ เอ้ย ออกมันก็หลุดออกคือเก่า
บ่ได้เร่งแฮงขนาดนั้น บัดมันทั่งเฮาก็ผ่อนลง ผ่อนจักรลง กินน้ำหยังก็บ่สู้น้ำสางพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นจังได๋ สวิตช์มันนั้นเป็นจังได๋ เปิดโช้คมันก่อน
นี่โช้คมันเลย
ดึงบัดนี้
เปิดโช้คมันติด
ทางนี้น่ะเปิดแล้ว
เปิดแล้วบ่สวิตช์แดงมันน่ะ อันเด้ ปิดโช้คมัน เร่ง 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 เร่ง
มันเร่งบ่ได้ มัน
บ่คือแล้วจัก
เร่งไว้ก่อนบ่ได้บ่ เป็นจังได๋
เร่งแฮงก็บ่ติดเด้ จักบ่ได้ติดเฮิงบ่
มันเป็นจังได๋ ติดใหม่มึงดู
ติดอีหยัง
ติดใหม่มึงดู มื้อนั้นก็เขาสูบมาข้าวโพดอยู่คือว่า อันเด้เร่ง เออ เจ้าเราไปเปิดโช้คมันค้างไว้ เร่งซะก่อน เร่ง เร่งซะก่อนให้มันได้ที่มันจังผ่อน เออ ให้น้ำมาจังผ่อน เอา อัดนะแม่ มันสิปูมใส่นะ ใส่จักรสูบเอาพี่น้อง รอเบิ่งว่าสิเบิดบ่ กว่าสิเบิดก็ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้ำหลายแฮง อัดนะแม่ละพามันน่ะ นี่ อัดไว้นะแม่ นี่พี่น้อง ถ้าเบิ่งไฮ่นานี่โคตรหลายเลย ไคกว่าสิมาตักอยู่พี่น้อง กว่าสิเบิด น้ำบ่แม่นน้อยๆ ใส่จักรสูบเอาไคแน่พี่น้อง มันไวทันใจ น้ำส้างบ้านเฮานะ ผู้เฒ่าเขามักกินพี่น้อง มันแซ่บ มันแซ่บต่างกันกับน้ำอนามัยเด้ แต่ส่วนหลายผู้เฒ่าแถวบ้านนี่ก็ยังกินน้ำส้างอยู่ เมื่อวานนี่ก็พากันไปตักผู้ละพุยสองพุย บ้านไกลก็มาตักพี่น้อง แต่ว่าผู้ที่เขามีเงินแน่ บ้านเฮาก็เขาเจ้าก็กินน้ำอนามัย แต่ผู้ที่ประหยัดแน่ก็มักกินน้ำส้างพี่น้อง
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
<laughs> เป็นจังได๋ บ่ถึงป้อมมันบ่ เบิดแล้วพี่น้อง เหลือบ่หลาย เดี๋ยวไปส่องเบิ่งก่อน
เออ ดึงไป ดึงไป เออ เออ
มาแล้ว
จานไปดึงเครื่องนะ
โอ้ นางมีเงิน ตกใจฮ้อนพี่น้อง มันบ่ขึ้นแล้ว มีแต่ตักเอาโลด เบิดคักเบิดแน่ เหลือแต่ขี้ลุย เหลือแต่ขี้ตมพี่น้องบัดนี้ ดูดคราวเดียวนึง ซุมเจ้าละตักไปก่อน
บ่ ตักถอกใส่
ตักขาซื่อ สามสี่แผ่น
บ่ให้เราตักล้าง
สามสี่แผ่น ยังได้บ่ทันได้ฮอดสามสี่แผ่นครับ
ตักล้างเท่านั้นซะก่อนเอา
ปาดพี่น้อง
ตักล้างขี้ตมให้มันเกลี้ยงก่อน ตีนจะขวดลง ล้างมันเกลี้ยงก่อน สางเป็นห้องเลิกกว่าสางหน้าแม่ล้าน
แม่นเลิกแฮงอีหลี
นะ 5-6 มื้อ
ขนาดแม่ล้าน
นี่นะ
ขนาดแม่ล้านเพิ่นว่าสางอันสางเพิ่นเลิกกว่านี้อยู่ นี่จังกะ
ตัวนั้นมันใหญ่
ใช้เวลาขุด 5-6 มื้อพุ้นว่าซั่น
มาใส่แซง
มาใส่แซงพอดีเกือบเดือน
มาเก็บ
พอดีเดือนหนึ่งใส่แซงกัน
ขุดตัดก็มีแต่แม่ลูกอ่อนเนาะ
ตัดแซงอีกบ่
แล้วก็ย่านลูกตกสางแน่ยั่วๆอยู่
เป็นสิขุดลงไปได้
แต่ว่ากว่ามันสิออกบ่อหลายก็ใช้เวลาเป็นทิศพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย
ขุดเมืองัวมาน้ำเต็มสาง มาฮอดสาน้ำออกขุด หอยเอ้ย
เออ น้ำมันเต็มสางในการขุดเอาไว้
มันออก มันออกบ่อหลายเนาะ
น้ำเต็มสางมา อันนี้ เอาน้ำออกอีก มาขุดใหม่อีกซอย อ้าว ก็สิเลิก
เหลือแต่น้ำตมบัดนี้
มันก็กอผัดมันถึงนั่นนี่เนาะ
แม่นแล้ว ต้องได้ใส่เชือก บัดขอดแล้วนะบ่ได้อึดแต่รถไถมาตักเลย หูไวขนาด
อย่าบอกเขาเด้อ
<laughs> อย่าไปบอกเขาเด้อว่าซั่น
บอกเขาเด้อ
ตักเลย ตักมันเบิดมันจะงามเลยเลย
บัดยามเฮ็ดน่ะบ่หลายคนบ่ บัดยามกินน่ะบ่อึดแต่คนมา
มันเหลืองเนาะ มันขึ้นมาฮอดอันไม้แล้วมันอันนั้น มันต้องได้ตักตลอด ปาดพี่น้อง พี่ ค่าน้ำเต็มอันนี้พอดี ใช้เวลาดูดไปครึ่งชั่วโมงพี่น้องเอ้ย
โอ้ ป่านนี้จังออกไอเดีย
<laughs>
มันสายไปแล้ว
ที่สมองมันสั่นซะ
ดูดน้ำออกเบิดแล้วบ่
หักได้ก็ได้ถอดสาง
เอาจะจะเขาว่า
เชื่อ
ขอดจนน้ำเบิดคักเบิดแน่
จักมื้อมันจังสิได้กินน่ะ
โอ้ย
มื้อแลงก็ได้กินแล้วนี่นะ มันออกบ่อไวคือหยัง คันเฮาได้อันก้นลงไปฮอดพื้นคราวเดียวนะ
น้ำมันออกมาใสอยู่บ่ได้ดอก
มันสิใสเลยบ่
ใสเห็นแล้วคันเจ้าตักปิด
เอาเลยบ่
แล้วเป็นฮูอยู่เด้
ยกดีๆแล้วเว้ย
เฮ้ย ตักทางใส่แน่นะ ข้างมันห้อยมือจะขวดขี้ตมนะ
ส่วนหลายมันออกนะ ออกแถวข้างมันพี่น้องนำ แถวขอบแบบบ่อนใส่แทน
แต่เก่ามันเป็นฮูนะ มันก็เป็นตมนะ แล้วก็บล็อกอยู่นะ ยัดเข้าไปซื่อๆ แล้วบล็อกทางหลัง
มันแน่น
บล็อกทางหลังนะ ยัดซื่อๆ
ปูปลาหน้านะ โอ้ยจักโต
เจ้าบุญ โอ้ย เขาสอด
โอ้ย เท
จักมันเข้าซ้ำได้
บัดนั้นแต่ตะกี้แต่ข้าวปฏิการเขาขึ้นลงไปอยู่แล้วนี่ เขาได้จังหายใจได้
ได้
เขาก็ไปลงลงไปในที่แต่เขาปฏิการ
แม่นบ่ ลงเพราะมันวิดซื่อๆ บ่ มันบ่ได้คุมเลิกปานนี้บ่ คันคุมเลิกก็น่ะเสร็จแล้วเนาะ
ป่านนี้ก็โอ้ ชอบปฏิการไปวิกระต่ายดูดิ
คุมมันก็เฮ็ดคุมไป
ปัญหา
ไว้ใส่เทิงหำ โอ้ย คุมมันหนาอยู่เนาะรุ่น เออ ม่วนแท้
เอาอีกแล้วม่วน
ม่วนอีกแล้ว
ไม้กาดกาดขี้ดินคูน
คันแม่น
เพราะว่าจ้องแต่ฮูลงคุมก็ได้
คันแม่นติดแอร์ใส่แฮงก็คักอยู่
อยู่เลยอยู่อะ
อันนอนในคุม อันก็เทื่อกับม้าเขานะ มีม้าของเขา
โอ้
โอ้ย สาวพ่อบ่เลยนะ
หมูมาสัตว์
ตะกี้บ่คนก็ยังมีเฮาเต็มอยู่บ่
ตะกี้ยังเดี๋ยวนี้ก็ยัง
ยาสระผมบ่มี มีแต่หมากขี้หูด
ยุคตะกี้บ่มียาสระผมพี่น้อง
ตุ้ยก็อยากตายเฮา
ซุมื้อยังมีเฮา อีแม่ว่าไปมื้อ
เฮ็ดเฮาให้กัน
เวลาว่างของทีมแม่ๆ พี่น้อง มื้อนี้ชวนกันลงมาขอดส้าง งัวก็จะมันบ่มีน้ำกินแล้วแถวนี้นะ ทั้งงัวทั้งควาย
ตายแล้ว มันต้องขึ้นไปกินอยู่กับผู้
ท่งก็แห้งคักอหลีอหลอพี่น้องเอ้ย ขอดแล้วก็พู้นแหละมื้อแลง ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ตักอยู่ดอก
โอ้ย บ่ฮอดอาทิตย์ได้ มื้อแลงก็มาตักได้แล้วแหละ
ผู้
เพื่อมื้ออื่นเช้าอีกก็ได้
เฮาถ่าเป็นคิวสุดท้ายดอกครับ เขาตักก่อนได้ขี้ลุย ทีมขอดส้างพี่น้อง
เพราะว่ามันก้นบ่ได้ ก้นมันดินแข็ง
จักมื้ออยากสิเต็มสาง มื้อเดียวบ่
คันบ่ตัก
เบิดแล้ว มื้อแลงก็คือมีแต่รอตักกินได้อย่างเดียวพี่น้องเอ้ย นี่แหละบ้านเฮา ยามนี้มากับพากันขอดเอาน้ำส้าง
ย่านปลาดุก
ระวังได้ผู้อยู่ลุ่มน่ะ ปลาดุกได้
มื้อนี้นะปลาดุกตอนนู้นอยู่เขา จะบ่ได้กินข้าว
โอ้ย ซั่นเฮาสินอนไห้บ่ ยังว่าปลาดุกเลย
มันยังไห้เนาะ
มีทั้งหอย มีทั้งปลาพี่น้องเอ้ย
ส่งไว้หนองใหญ่พุ้นแล้ว
ดึงได้หางเอี่ยนน่ะ
เปลี่ยนหม่องเปลี่ยน
ไม่ใช่หางเอี่ยน
อันนี้ก็พี่น้ำ
พี่เอี่ยนน่ะนี่
โอ้ ปลาค่อพี่น้อง
นั่นน่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ หางเอี่ยนเลยนะ
<laughs> ถือตกใจ <laughs> หางเอี่ยน
เอาไม้ติ
อุ้ย ปลาค่อคือตัวใหญ่แท้นี่นะ
อันก้อนบล็อกนะก้นน่ะนะ จะให้ง่ายเบิ่ง
มีปลาก้อนบกนะก้นน่ะ พี่แล้วในปี
เออ อย่าน้ำข้นข้น
เอามาละอันงัดแลปลาดุกรั่วๆออกมา
ปลาดุกทิ่มบ่มีมาจากโต
มีก็อย่าไปจับได อย่าไปตบหูมันคือมื้อนั่นน่ะได
เพราะเปิ้นน่ะให้อีซ่า
ตบนะบ่ตบ ไปตบหูปลาดุกนี่ เอาแน่เลย
คือกันนั่นแน่แห้งตายย้อนว่าซั่นแห้งเต็ก
มันจ่องเลยเนาะ มันถืกเอ็น มือเธอก็งะบ่ได้
มือเกิดจนมือสิเปื่อยยังบ่เซา
โอ้ย บ่ซ้อนมัน กูบ่เชื่อพี่แม่ไผเราอะ
ฟังเสียงโฆษณาว่า 15 นาที ธรรมชาติใช้เบิดมื้อจนค่ำยังคือเก่า
กินแล้วนะ มาแต่เฮือนบ่ทงนะ ข่อยใส่นะ
ซักยาวะ
ข่อยใส่นะก็บ่พอ 5 นาทีมาเอายาวๆ พอเปิ้นใส่คือเก่า
บ่สู้ บ่สู้น้ำกรด
โอ้ย พอเปิ้นน่ะมันถืกเอ็นเฮ้ย อันจะยาเสียพิษก็ใส่ มือ
อาจจะว่าถามหมู่มัน
ในไสมีหมู่มันบ่
มี ถ้าก้นก้อนบล็อกน่ะต้องมีหมู่มัน
อันไผก้อนบล็อก
ว้าว
นี่ก็ขึ้นมาก่อน
นี่พี่น้อง
ต้มออกก็จะกัง จะกัง จังไข่ก็ได้
ปลาค่อ
บ่หอยก็ตะกี้หลายๆ ได้ตอนตัก
ทั้งหมากหอยทั้งปลา
ปลาคนน่ะเนาะ
เป็นแต่ปลาคน
นึ่งเว้าแล้วนึ่ง
นั่นแหละแล้ว
คามือนี่
กระดานน้อย
มีไหน
บอกพี่เพราะว่าพวกเก่าอีแก้วเด้ มันสิเอามีดเนาะ ตัวเองว่าตัวแม่ตัวนู้น
ทันได้ออก
เอาซะก่อนบล็อกพี่
เจ้าต้องงัดเบิ่งซะก่อนบล็อกพี่ก่อน บ่เท่าอัดไว้น่ะ
มันเบิด มันชุดแล้วบ่สิต้มมันน่ะ ต้มน่ะเบิดแล้ว
พอเอาจกลงไปก้นนี่บ่จัก
มันคือสิตื้น มันคือเสียนะไว้แท้บ่ ตันไว้แท้
น้ำปีนี้อึด
หมดคือเก่า มันน้ำขังหนึ่งให้เนาะ บัดอันน้ำมาใหม่นี่สิซ้ำได้แล้วบัดนี้ ท่วมช่องแค
บ อึดปีนี้นะ
สิบ่ให้อึดนะได้ โซลาร์เซลล์อยู่เทิง เป่งอยู่เบิดมื้อ
ว่าที่สิไหลขึ้นเทิง
ไหลขึ้นนั่นแหละ มันก็ไปทั่วเบิดนั่นแหละเฮ้ย
เอ้า มันบ่ไหลขึ้นเทิงกับพ่อตอนนั้นมันเนื้อที่มันเลิกกว่า
แม่นนั่นแหละจังว่า มันก็ต้องไปไหลไปซ้ายพุ่นอยู่แล้ว
เอาง่ายทนบล็อกนะ
คันว่าน้ำบ่ออกนะแม่น
เด้นะ มันไหลอยู่ทางบล็อก
เด้นะ บอกมันออกนะบล็อกยังว่ากวน
เด้นะ
งูให้มัน
เออ อันงัดก้อนบล็อกก้อนนี้แล้วนี่
เอานั่งละบาด
นั่งผ่าลงเลย
ปวดขา
ก้อนบล็อกก้อนนะงัดโลด
ก้อนใด
ก้อนนี่
อันนั้นแล้ว แม่นบ่ก้อนนี่
โอ้ย หาเว้า
บ่นะ ก้อนนี่แหละ
เออ แหนมสิออกแล้ว
เออ มันจูบ
อันนี้นั่นน่ะ
นี่ หม่องน้ำมันนั่นแล้ว ม่อนฮูน้ำ
ระวังได้
มีนะ
อุ้ย
กวดขี้ตมออกมาจะทุบใช่ไหม
มันออกอยู่ใน
เบิดคักเบิดแน่พี่น้องเอ้ย
น้ำ
นั่นแหละนะ กินบ่
หมดแล้วนะทุกคน
บ่เคยบอกบ่แม่นอีบอก
บล็อกสองก้อน
ใส่บล็อกสองก้อน
มาดีนะ มันออกอยู่นะ